สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับเช้านี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับที่ หน้าศาลจังหวัด มุกดาหารนะครับก็ สำหรับลุงนะครับก็กำลังนะครับจะเดินทางมานะครับพวกเราก็รอ ให้กำลังใจนะครับอยู่ตรง ถนนนะครับถนนหน้าศาลนะครับ อยู่ถนนหน้าศาล นะครับอยู่ถนนหน้าศาลนะครับตอนนี้ เขาเอาเล็กมัดใช่แหละพี่ ขออนุญาตวันนี้ก็เข้าแล้วเหรอ ครับก็มาแล้วนะครับรถลุง
ไหนอะคุณลุงจอดรถตรงไหนพอฟื้นมาดีครับ
เอามาดีหน่อยดิมาดิ
นั่นไงอ่าตอนนี้ท่านทนายลงมาแล้ว
จอดแล้ว จอดรถตรงหน้าเลย
คุณลุงไปจอดรถนู่นนะฮะวันนี้ที่จอดรถเต็มนะครับผม นะต้องอ้อมไปจอดด้านโน้นนะ
อ่าตอนนี้ก็นะครับคุณลุงก็จอดรถไม่มีนะพี่นะ โอเคนะครับบรรยากาศสดๆนะครับหน้าศาลนะครับ
อ่านะครับผมนะผมก็อ้อมไปจอดนะฝั่งทางด้านซ้ายมือนะเนื่องจากว่าที่จอดรถ ด้าน อ่าที่ทำการศาลนะวันนี้เต็มนะนะรถเยอะมากนะ เต็มทุกช่องจอดนั่นเองนะครับผมนะ
เป็นช่วงวันที่สอบได้นะครับ
สวัสดีนะครับพอหมวดฟื้น
ครับสวัสดีครับ
เสือพาไป
สวัสดีครับผม
ไหน
ไปจอดนู่นอาคารด้านในเพราะว่าข้างหน้าเต็ม
โอ้นู่นเลยนะคะข้างหน้าเต็มนะคะ เอฟ ซี
ที่จอดรถตรง สำนักงาน
พ่อพื้นสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ทุกล็อกเลยนะ
พ่อพื้นก็มาแล้วนะคะ เอฟ ซี ทางนอกนะคะพ่อพื้นนะคะ ใครอยากเห็นชัดๆกันเดี๋ยวยายจะลงให้นะคะ อีกแป๊บนึงเดี๋ยวยายจะลงให้เด้อ เอฟ ซี ไม่เห็นแล้วค่ะจะลงข้างหลัง
โอ้เข้าไปเลย
สามสิบหกช่องที่มาถึงหมวดฟื้นเด้อนะ
ชัดเจน อ่าสวัสดีครับ
วันนี้มาแล้วสามสิบหกนะครับผมสามสิบหก
โอ้สามสิบหกช่องเลยเนาะ
ครับผมหมวดฟื้นเด้อลำดับสามสิบหก
โอ้นึกว่าจิตโก จอดได้เลยตรงนี้
ส่วนเพื่อนเราส่วนใหญ่นั่งอยู่ใต้ร่มสะเดานะ
เปิดไว้ให้แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ เอฟ ซี ที่ไปอยู่เข้าเมื่อกี้นะคะที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่อยู่เขตบ้านนะคะเดี๋ยวยายขออนุญาตนะคะนะคะเราจะเข้า เอฟ ซี ลงไลฟ์ให้ให้ เอฟ ซี ไปดูนะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับของ ที พี สกินนะครับไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee นะครับกาแฟปรุงสำเร็จรูปนะครับสามารถชงดื่มได้เลยเพื่อสุขภาพนะครับราคา สามร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนนะครับก็จะสามารถนะครับ ชงได้ทั้งน้ำธรรมดาและน้ำอุ่นนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ กล่องหนึ่งก็ ห้าร้อยนะครับกล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็ครีมบำรุงผิวหน้า พี ที สกินนะครับก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ยังมีโปรนะครับโปรหนึ่งสองสามสี่ โปร นะครับ รักพี่เสียดายน้องนะครับ มีทั้งสี่โปรนะครับรักพี่เสียดายน้อง นะครับก็ สามารถนะครับสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่ง หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับฝาก ดูนะครับคลิปช่องหมดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ก็ยังมีอีกผลิตภัณฑ์ข้างข้าง กายลุงมาตลอดก็มีมาดีพีชนะครับ มาดีพีช แล้วก็ลูทีนแซด สมุนไพรวังไพรยาสีฟันเอมเฮิร์บนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ทั้งสี่หมายเลขนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ นะครับ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดนะครับในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ